คุณรู้หรือไม่ว่า จุดเริ่มต้นของการรุกรานจีนโดยญี่ปุ่น เกิดจากระเบิดลูกเดียวบนรางรถไฟ ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คืนหนึ่งในเมืองหมู่เกิน หรือเซินหยาง มณฑลเหลียวหนิง ประเทศจีน มีเสียงระเบิดดังสนั่นบนทางรถไฟสายแมนชูเรีย เส้นทางที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพญี่ปุ่น ญี่ปุ่นรีบประกาศว่า เป็นฝีมือของกองกำลังต่อต้านชาวจีน และใช้เหตุการณ์นี้เป็นข้ออ้างในการส่งกองทัพเข้ายึดเมืองหมู่เกินทันที แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยภายหลัง คือระเบิดนั้นเป็นการจัดฉากโดยกองทัพญี่ปุ่นเอง เพื่อสร้างเหตุผลทางการเมืองให้โลกเชื่อว่าจีนเป็นฝ่ายก่อเรื่อง เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น กองทัพญี่ปุ่นเคลื่อนกำลังอย่างรวดเร็ว เข้ายึดครองแมนชูเรียทั้งมณฑลและตั้งรัฐหุ่นเชิดในชื่อว่าแมนจูกัว โดยมีจักรพรรดิซุ่นถง หรือปูยี จักรพรรดิองค์สุดท้ายแห่งราชวงศ์ชิง ถูกนำกลับมานั่งบัลลังก์ในฐานะหุ่นเชิด ภายใต้การควบคุมของญี่ปุ่น เหตุการณ์นี้หรือที่เรียกว่ามุกเดน Incident ไม่เพียงเป็นจุดเริ่มต้นของการยึดครองจีนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ยังถูกมองเป็นจุดประกายไฟ ที่นำไปสู่สงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง และเชื่อมโยงโดยตรงสู่สงครามโลกครั้งที่สองในเอเชีย สิ่งที่เกิดขึ้นสะท้อนบทเรียนว่า บางครั้ง สงครามใหญ่อาจเริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่ถูกจัดฉาก และระเบิดเพียงลูกเดียว ก็อาจจุดไฟให้ทั้งภูมิภาคลุกเป็นไฟ